คนดีในท้องถิ่น แต่ละชุมชนมีความเป็นมาที่แตกต่างกัน ในชุมชนต่างๆ จะมีคนสำคัญที่ทำประโยชน์แก่ท้องถิ่นในหลายด้าน สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้คนดีในท้องถิ่นกันค่ะ คนดีที่เมืองนครศรีธรรมราช ตัวอย่างคนดีของเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ คือพระรัตนมุนีค่ะ เป็นบุคคลที่มีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนา และการศึกษาในภาคใต้นะคะ มีผลงานเรื่องของการจัดการศึกษาในชุมชนภาคใต้ เมื่อเริ่มขยายการศึกษาไปยังหัวเมืองเมื่อร้อยกว่าปีมาแล้วค่ะ พระรัตนทัตมุนี หรือท่านเจ้าคุณม่วง เป็นชาวอำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช และท่านยังเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าโพ อยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านมีผลงานด้านการส่งเสริมการศึกษาในชุมชนของภาคใต้ เช่น ตั้งโรงเรียนขึ้นที่วัดท่าโพ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ปัจจุบันมีชื่อว่าโรงเรียนเบญจมราชูทิศ ท่านเจ้าคุณม่วงเป็นที่เคารพของคนจังหวัดนครศรีธรรมราช และคนในภาคใต้ เราจะเห็นได้จากการใช้สีม่วงเป็นสีประจำจังหวัดเพื่อระลึกถึงท่านซึ่งเป็นบุคคลสำคัญท่านหนึ่งค่ะ นอกจากนี้ท่านได้ส่งเสริมให้สอนวิชาช่างถม เพื่อรักษาการทำเครื่องถม ซึ่งเป็นงานฝีมือของท้องถิ่นของนครศรีธรรมราชไว้ด้วยค่ะ คนดีในชุมชน ในแต่ละชุมชนนะคะ จะมีความเป็นมาที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งในชุมชนต่างๆ ล้วนมีบุคคลสำคัญที่ทำประโยชน์ให้แก่ท้องถิ่นในหลายด้าน นักเรียนลองค้นหาคนดีในชุมชนของนักเรียนดูสิคะ แล้วนำมาเล่าให้เพื่อนฟังนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างนะคะ พระครูวัดฉลองค่ะ พระครูวัดฉลอง หรือหลวงพ่อแช่ม เป็นเจ้าอาวาสวัดฉลองที่ภูเก็ต ท่านเป็นบุคคลสำคัญในชุมชน ซึ่งชาวบ้านให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก เพราะท่านเป็นผู้ที่มีความเมตตากรุณา มีวิชาความรู้ และยังประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ชาวจีนที่เข้ามาทำงานเหมืองแร่ในภูเก็ตได้ก่อความวุ่นวาย และยังสร้างความเดือดร้อนแก่ชาวบ้านเป็นอย่างมาก ชาวบ้านจึงพากันหนีออกจากเมือง เพื่อไปหาที่หลบซ่อนในป่า ชาวบ้านจึงได้มาชวนให้หลวงพ่อแช่มหนีไปอยู่ป่าด้วยกัน ท่านพระครูวัดฉลองได้ยืนยันที่จะไม่หนีไปกับชาวบ้าน และจะอยู่ที่วัดตามเดิม เมื่อชาวบ้านรู้เช่นนั้นแล้ว จึงต่างตกลงกันว่าจะไม่หนีไปอยู่ที่อื่น จะคอยช่วยกันปกป้องหมู่บ้านกับท่านที่วัด ต่อมาพวกชาวบ้านได้รับชัยชนะจากการสู้รบกับแรงงานชาวจีนที่เข้ามาปล้นหมู่บ้าน ชาวบ้านจึงเชื่อว่าที่พวกตนได้ชัยชนะในครั้งนี้ เป็นเพราะ ผ้าประเจียดที่หลวงพ่อแช่มได้มอบให้แก่ชาวบ้าน หลวงพ่อแช่มจึงเป็นพระที่มีชื่อเสียง และเป็นผู้นำชุมชนทั้งที่ภูเก็ตและหัวเมืองอื่นๆ ในภาคใต้ ตลอดจนเป็นที่เคารพนับถือของชาวพุทธในประเทศมาเลเซียค่ะ